สวัสดีครับ พบปะกับคอกงัวหมูกี้นะครับผม Facebook หมูกี้ฟาร์ม ช่อง YouTube หมูกี้ฮ้อยอินดี้นะครับ กะพาพี่น้องมารับชมงัวเช่นเคยแล้วครับผม ว่าจะเป็นงัวเลี้ยงงัวเนื้องัวขุนงัวขานะครับ พี่น้องสั่งมาเฮาจัดให้ครับผม แต่ว่าคลิปนี้มื้อนี้นะครับ เสียเป็นร้อยเลี้ยงนะครับมาฝากให้พี่น้อง รับไว้พิจารณานะครับสิเป็นลูกตัวแม่ทั้งหมดเลยนะครับชุดนี้ ก็สิมีลงให้รับชมอยู่ ประมาณ4โคมนะครับ ราคากะบ่แพงนะครับเฉลี่ย ก็สิถือโคมละ 20,000 กว่ากับ 30,000 นิดๆนะครับก็สิถือตัวละหมื่นน้อยๆนะครับผม เป็นงวดตกน้ำเลี้ยงแต่ว่า โค้งใหญ่เฟรมใหญ่นะครับน่าเลี้ยงครับผม ว่าแต่อ้วนครับว่าถ้าผู้ใดหยาถึงนะครับ เลี้ยงไปมีกำไรแน่นอนมาครับ คุ้มแรกนะครับแม่แดงลูกแดงนะครับโบทเต็มทั้งสองแม่สูง140นะครับ ตัวนี้ประกันตำหนินะครับลูกอยู่เดือนกว่าที่เขาสองครับผมตัวนี้เปิดอยู่ 28,000 บาทครับผม พี่น้องเอาไปว่าแต่อ้วนครับ กำไรเห็นครับผม เบิ่งครับ คู่ต่อไปครับผมเป็นแม่ หัวโล้นนะครับผมโล้นธรรมชาติแดงโบดนะครับ ลูกสาวนะครับอายุประมาณ 3-4 เดือนเนื้อหนังก็มาดีครับลูกสาวแต่ว่า บ่แม่นงัวลูกหลอดเนาะเป็นทับโตนะครับออกมากะ สีบ่ได้แม่พอปานใดนะครับผมไปทางพอหลายกว่านะครับแต่ว่าก็บ่ผิดหวังครับตัวนี้พอแม่ล้วนธรรมชาติไปพัฒนาต่อครับ ไปใส่ ลูกหลอดเนาะใส่น้ำเชื้อใส่พอนอกเข้าไป นะครับน่าสิสวย ครับผมเอาคู่ต่อไปนะครับผมแม่เฟรมใหญ่แม่ขอโค้งนะครับ อันนี้เป็นลูกตัวที่2นะครับลูกอายุประมาณ4 เดือน ถึง5 เดือนครับ ตัวนี้จิ้มดำคอดำนะครับแต่ว่าคลิปหูบ่ดำนะครับโบดบ่เต็ม แต่ว่าใจโลกนี่ขันเทพเลยเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นพุ่น จับหนอกปานงัวผู้นะครับผมแม่สูงอยู่143ถึง145นะครับ ตัวนี้ออกไปกับบ่ผิดหวังเช่นเคยนะครับผม เปิดอยู่ 34,000 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ เฉลี่ยแล้วถึงตัวละหมื่นกว่าบาทเบิ่งลูกเพิ่น นะครับว่ามันงัวผู้นะครับผมงัวแม่ได้ครับลูกนี่ จับนอกเนื้อหนังลึงโอ้สวยงามครับผมสีก็มาแล้ว เอาครับคู่ต่อไปนะครับเป็นแม่ไทยกลางครับสีนวล แต่ว่านี่ก็เป็น เครื่องดำอมดำนะครับก็โบด ก็ถือเป็นงัวโบดแต่ว่าก็โบดบ่เต็มร้อยนะครับผมจิ้มดำนะครับ คอขาก็มาหน่อยหนึ่งขีบหูก็มาหน่อยหนึ่งนะครับก็ ลูกตัวเมียนะครับสูง143ลูกแรกครับผม ตัวนี้ก็เปิดหลัก2ครับผม 28,000 บาทครับผม นะครับลูกก็เนื้อหนังดีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็เพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะครับ ผมจะได้ส่งรูปภาพนะครับส่งรูปภาพ ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าขอสงสัยตรงใดนะครับ ตัวนี้ก็บ่ค่อยอยากย่างปานใดลูกเพิ่นกินนมนะครับ ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางช่องYouTube นะครับ หมูกี้ฮอนดีหรือทาง Facebook หมูกี้ฟาร์มหรืออีกเฟซหนึ่งก็คือสำรองหมูกี้ฟาร์มนะครับเบอร์โทรก็ 0620541360 0956582317 นะครับ งัวอยู่บ้านแวงดง ตำบลแวงดง อำเภอยางสีสุราช จังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางขอเข้ากะประกันตำหนิ ประกันทองนะครับผม มีตำหนิงัวบ่ทองคืนเงินเต็มจำนวนครับ สวัสดีครับ